นั่นไง อุ้ย นี่แน่ เต็มคำดีครับ นี่แน่ ทีเนี้ยอยู่ไหม นี่แน่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติครับ เห็นหมายแล้ว สวยเหลือเกินครับ มันจะมีบ่อด้านนี้ครับ แล้วก็ถัดไปด้านนู้นครับ มีอีกหลายลูกเลยครับบ่อครับ เดี๋ยวเดินตีดูเรื่อยๆครับ ก็วันนี้มาหาผลงานกับเหยื่อจากค่าย FISHINGEZ ครับ วันนี้ก็น่าจะรวมๆครับ ก็เป็นตัวนี้ครับ gen วัน เอฟ จี เอส Plus ครับ เป็นชุดเบ็ด เอฟ จี เอส Plus แล้วนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับ วันนี้ก็หาผลงานรวมๆครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นกบสายงานไม้ครับ เป็น mako ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เป็นเอ่อ Black Mamba Junior ครับ วันนี้ก็คือตั้งใจมาทำคลิปรวมๆครับ เกี่ยวกับเหยื่อ หลายๆ action ครับ จากค่าย FISHINGEZ ครับโอเคครับ เดี๋ยวถ้าไงเราไปรับชมกันดีกว่าครับ อีกหนึ่งอย่างคือเหยื่อตัวนี้ครับ Black Mamba Junior ครับ เป็นงานปลาช่อนนะครับ ขนาดตัวเหยื่อก็จะเล็กลงมาจาก Black Mamba ที่เป็นงานชะโดครับ เดี๋ยวถ้าไงไปรับชมกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ ก็เดี๋ยวจะสลับเหยื่อเล่นเรื่อยๆครับ ตามลักษณะสภาพหมายครับ แล้วก็ลักษณะความระไวของปลาด้วยครับ โอเคครับ อย่างไรเราไปรับชมกันครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มใช้เหยื่อตัวนี้ก่อนครับ เป็น mako ครับ เป็นกบไม้งานสายครับตัวเล็กๆครับ ที่ผมเลือกใช้ครับ เพราะมันเป็นหมายข้างทางเลยครับ ฝั่งนั้นเป็นถนนครับ ก็น่าจะมีคนมาใช้บริการอยู่ เยอะพอสมควรครับ กบยางก็น่าจะมีนานาใช้เยอะครับ มีปลานะครับ ขยับตามแต่น้ำตรงนั้นมันตื้นครับ โดนดีครับ ขออนุญาตไปรับปลาดีกว่าครับ ไซส์สวยด้วยครับ แอบมานอน ชายฝั่งครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยต้นหนาม มาแล้วครับแต้มแรกครับ อย่าดิ้นนะปากฉีกใจเย็นไว้ก่อน ใส่ประมาณสักครึ่งโลตัวนี้ ปลามันเยอะครับแต่มันรกครับ คือฝนมันตกก็น้ำมันเอ่อมาตรงบริเวณขอบขอบ บ่อครับ น้องก็เป็นต้นกกมาเลยครับ นี่ครับสายปลา ก็ตอนแรกตีอยู่ฝั่งนู้นครับ ด้านนู้นปลาเคี่ยวมากครับแต่ปลาเยอะมากครับเดี๋ยวหาวิธีเล่นครับ บ่อด้านนู้นครับ ก็เดินเลาะมาเจอตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงกลางนี่มันเป็นต้นกกขึ้นเต็มเลยครับพอดีฝนมันตกกับน้ำมันเยอะครับ มันก็เอ่อขึ้นมาครับ ปลาช่อนครับไซส์สักครึ่งโลครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับจาก Fishing Easy ครับ เดี๋ยวไปรับชมมันต่อดีกว่าครับสลับวันนี้ก็จะสลับเหยื่อเรื่อยๆครับ โอเคครับ gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับ วัดเป็นโดนครับ
มันวิ่งออกมาเลย
ครับ
ไม่ไม่ถนัดเลยพวกนี้ผมถนัดพวกพวกเฟี้ยงแล้วนอนนอนรอน่ะ
<laughs>
ไม่ต้องทำอะไรมาก
โดนดิครับ
ได้ไหมเรียบร้อย
โอ้ยโห โดดหลุดเลย
โอ้พ่อมันกัดงบเลยพ่อรูด ขึ้นตัวขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ เข็ดไหมแล้วนะ
เข็ดครับ ทีนี้อยู่ไหม ต้องอยู่แล้วครับโหมันกัดแล้วมันชอบโดดครับ ก่อนหน้านี้หลุดไปตัวครับ ตรงด้านนี้ครับ ไปดูไซส์ปลานะครับ ตัวที่หลุดไปก่อนหน้านี้ใหญ่กว่านี้ครับ นี่ครับเฮ้ย อย่ามาทางนี้ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะลงคอ หลักฐานมันฟ้องครับตัวนี้สักสามสี่ขีดครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับแต้มแรกเป็น Gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ gen วัน เอฟ จี เอส Plus ครับ ลองสลับเล่นเรื่อยๆครับ น้ำมันเอ่อมาครับเนี่ยครับ ก่อนหน้านี้ ตรงด้านนี้ครับวัดแล้วมันโดดตามครับ เสียดายครับแต่ไม่เสียใจครับ โอเคครับ gen วัน เอฟ จี เอส Plus ครับจาก Fishing Easy ครับ วัดเป็นโดนครับ มาดูเหลี่ยมนี้มั้งครับ สองแต้มผ่านแล้วครับ เดี๋ยวลองเป็นเอ่อ Black Mamba Junior มั้งครับ โอ้ย เข้าป่า มีตัวนะครับนั่น ตรงนั้นเป็นบริเวณที่เอ่อ น้ำมันลงมา จากที่สูงครับ อาจจะต้องนั่งนิดนึงครับน้ำมันตื้นครับ นั่นไง ต้องนั่งนิดนึงครับ มันนี่ก่อน ไม่กี่ไม้ครับ แบบนี้เดินตีได้ทั้งวันเลยครับ ตัวนี้ตัวเล็กไปนิดนึงครับ มันขโมยซีนตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กๆครับปลาช่อนครับ ไซส์สัก ขีดสองขีดครับ เสร็จ Black Mamba เหมือนกันครับตัวนี้เป็นเอ่องานปลาช่อนครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวทดสอบอยู่นะครับเป็นตัว test ครับแต่ถ้า action เสถียรแล้วเสถียรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเดี๋ยวมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนครับ นี่ครับตัวเหยื่อ ตัวเบ็ดขนาดสองโอครับ งานปลาช่อนครับตอบโจทย์แน่นอนครับ เดี๋ยวรอ test ให้ตัวเหยื่อโอเคก่อนครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง test ครับ เคฟ Black Mamba Junior ครับจาก Fishing Easy ครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวปลดแล้วปล่อยมันไปครับ ตัวมันเล็กครับ คายออกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยยังงาบเดี๋ยวขาด นี่แน่ ปล่อยมันคืนตรงนี้แหละครับ เฮ้ยไป ไปแล้วครับ
ไม่ได้เหรอ เอาไม่มาข้างนะ ข้างตัว
วนกลับไปติดที่เดิมครับ เฮ้ยกัดยังไง เอาให้ดี ตัวใหญ่นะนั่น เนี่ยพอปลากัดลมมาครับ <laughs> ว่าจะตีไม่ตรงนี่แหละครับ อุ้ย นี่แน่ ไซส์ใหญ่ครับเหยื่อมันจมใต้น้ำครับ ไซส์ดีครับที่มันกัดผิดครับ มาทางนี้ แต้มที่สี่ครับปล่อยไปหนึ่งครับ ดูไซส์ปลานะ โอ้ gripper คีบปลาอยู่อีกตัวครับ เอ้ย นี่ครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดครับ น่าจะสักห้าหกขีดครับครึ่งโลมีแน่ๆครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็น Black Mamba ครับตัวนี้เป็นตัว test นะครับ Black Mamba Junior ครับ ขนาดเจ็ดเซนครับน้ำหนักแปดกรัมครับ มุมนี้มันก็น่ามีตัวออกมาเยอะเพราะว่าน้ำมันลงมาจากด้านบนครับ เคครับ Black Mamba Junior ครับ จาก Fishing Easy ครับ เดี๋ยวถ้า test จบคือ action เรียบร้อยแล้วครับ action ผ่านก็จะมีวางจำหน่ายแล้วครับ ติดตามในเพจ Fishing Easy ได้เลยครับ Black Mamba Junior ครับ เต็มคำดีครับ เคี่ยวกันนักเหรอ เคี่ยวๆแบบนี้ ต้องเต็มคำแล้วครับ กัดแล้วใจเย็นเลยครับตัวนี้ คือจุดนี้ครับเป็น จุดที่เปิดคลิปตอนแรกนะครับปลาเยอะนะครับ ดันน้ำตามครับ แต่ไม่เอาครับ ตัวนี้พุ่งมากัดจากชายตลิ่งครับ สักครู่นะครับ เฮ้ย พยายามใช้ mako ตีอยู่ครับ แต่ปลามันก็ มีทุนเพราะว่าระแวงอยู่แล้วด้วยครับ แล้ว mako เสียงมันจะดังกว่าพวกกบยางด้วยครับผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็น gen ทู ครับ เอฟ จี เอส Plus ครับ บริเวณด้านนู้นมันสวยจริงครับ มันพุ่งออกมาจากบริเวณในตลิ่งครับ เห็นน้ำนูนมาเลย เก็บเหยื่อช้าๆครับ นี่ครับให้มันหาจังหวะกัดง่ายๆครับ แต้มที่สี่ครับ น่าจะปล่อยไปหนึ่งตัวครับตัวเล็กครับ เคครับ gen ทู เอฟ จี เอส Plus ครับ จาก Fishing Easy ครับ วัดเป็นโดนครับ โอ้ยร้อน ร้อนมากครับอากาศวันนี้ นี่แน่ ช่องน้ำไหลครับ โดนครับ สองไม้ ตัวเหลืองอ่อยเลยครับ เดินตีเลาะมาโน่นครับ ร้อนมากครับ ตรงนี้เป็นช่องที่น้ำจะผ่านไปอีกบ่อนะครับ ก็คือตรงจุดแรกนู่นเลยครับ ได้มา สี่แต้มแล้วครับ ตัวนี้เป็นแต้มที่ห้าครับ เต็มคำครับ ตัวอ้วนมากครับ พยายามมองหาที่ลมๆครับร้อนมากเลย ขออนุญาตล้างสักนิดครับ นี่ครับตัวปลา ใส่สัก สี่ห้าขีดเลยครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ วันนี้ก็ครบแล้วครับ สี่ตัวตอนเปิดคลิปครับ กับเหยื่อครับ ตัวนี้เป็น mako ครับ จาก Fishing Easy ครับ คือกัดแล้วก็ หาจังหวะวัดได้เลยครับ ถ้าจะให้ชัวร์ก็ลดคันนิดหนึ่งครับแล้ววัดสวนเลยครับไม่ต้องส่งเหมือนกบยางนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันเป็น กบที่สวมกาดนะครับ ถ้ากัดจังหวะกาดแตกก็โอ้ย โอ้ย อย่าเพิ่งดิ้นโอ้ย โดนฟันมันครับ เนี่ยครับ ถ้ากาดแตกก็วัดได้เลยครับจังหวะปลากัดวัดสวนได้เลยครับ กบสายตัวเล็กครับ mako ครับ จาก Fishing Easy ครับ นี่ไง อยู่หรือเปล่าอยู่ครับ โอ้โห แรงมันดีเหลือเกินครับ ลักษณะเหมือนจะผอมครับ โอ้ไม่ผอมครับใสสวยครับ ไปดูข้างบนดีกว่าร้อนครับ เดี๋ยวอธิบายสภาพใหม่ครับ ก่อนหน้านี้ครับด้านนี้ครับที่เป็นช่องที่น้ำมันลอดมาครับได้มาหนึ่งแต้มครับ กับเหยื่อ mako แล้วก็น้ำลอดมาฝั่งนี้ครับตรงบริเวณด้านหน้านั้นเป็นร่องน้ำตื้นๆนะครับ ปลามันก็น่าจะมาออรวมรวมมาอยู่บริเวณนั้นครับ ไปดูสายปลาข้างบนด้วยครับ นี่เป็นแต้มที่หกแล้วครับ ร้อนมากครับ จังหวะแรกมันกัดผิดครับตามซ้ำดาบสองครับ เต็มเงี้ยงเลยครับ เนี่ยครับ ใส่ลัก สามขีดครับ กับ mako ครับ จาก Fishing Easy ครับกบสายตัวเล็กๆครับ งานปลาช่อนตอบโจทย์แน่นอนครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ mako ครับจาก Fishing Easy ครับ ก็โอเคแล้วครับสำหรับวันนี้ครับ น่าจะประมาณเท่านี้ครับคือ ปลาครับ พอดีจะปิดคลิปครับ ยืนตีอยู่จุดนี้ครับ คือเอาปลาขังไว้ครับแล้วก็ผูกไว้ครับน่าจะผูกไม่แน่นนะครับ <laughs> คนที่ขำขำตัวเองมากครับ ชีวิต tester แดดมันร้อนด้วยครับวันนี้คือปลาหลุดไปหมดเลยครับ คือปลาไม่ได้หลุดนะครับอ่ามันหลุดแล้วครับมันไม่ได้หลุดออกจากกระชังนะครับคือมันไปทั้งกระชังเลยครับ <laughs> แล้วน้ำมันลึกครับ คือมันเป็นบ่อขุดครับคือพื้นที่ด้านหน้านี่มันก้าวเดียวตื้นครับก้าวไปก้าวก็มิดหัวครับผมลงน้ำไปแล้วครับเนี่ย ยังเปียกอยู่เลยครับ ไม่กล้าเสี่ยงอันตรายปล่อยมันไปครับ แต่มันน่าจะมุดกระชังออกได้ครับเพราะว่าผมผูกแค่ทบเดียวครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ปลาก็ไปรับชมกันในคลิปแล้วกันครับ ก็ได้มาจาก ปลาทั้งหมดครับ ได้มาจากเหยื่อ จากค่าย Fishing Easy ครับประทานโทษครับ เนี่ยครับ วันนี้ผลงานรวมมาหกแต้มครับรู้สึกว่าน่าจะเจ็ดแต้มครับปล่อยไปตัวนะครับตัวเล็กครับ ได้มาจาก gen หนึ่งครับ gen สอง mako ครับ แล้วก็เป็น Black Mamba ครับจาก Fishing Easy ทั้งหมดครับ วันนี้ก็ รวมๆแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ สำหรับเหยื่อตัวนี้ครับประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ คือในขณะที่ผม กำลัง ทำคลิปคลิปนี้อยู่ครับคือเหยื่อตัวนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับอยู่ในช่วงทดสอบครับ ก็จะทดสอบจนกว่า action จะ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อไปถึงมือผู้บริโภคครับ จะได้ไม่มีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาครับสำหรับ Black Mamba Junior ครับ ก็มีผลงานอยู่นะครับวันนี้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับวันนี้ไม่ได้โชว์ปลานะครับเดี๋ยวก็ไปรับชมกันในคลิปเอาแล้วกันครับ ปลาไปแล้วครับ <laughs> พยายามลงน้ำอยู่ครับแต่ไม่อยากเสี่ยงครับอันตรายครับน้ำมันลึกครับ ฝากถึงน้องๆหนูๆด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องการว่ายน้ำก็อย่าไปเสี่ยงกับมันครับ อันตรายครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับฝากกด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้กำลังใจต้องการอย่างแรงเลยครับ ปลาหกแต้มครับหนีไปแล้วครับหนีการจับกุมไปครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ เหยื่อจากค่าย Fishing Easy ครับ โอเคครับสวัสดีครับ